ชีวิตคือการต่อสู้นะครับ ทุกอย่างที่เกิดมาถ้าเราไม่สู้เราก็ไม่ชนะ ผมยกตัวอย่างให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอที่จอห์น นามสกุลมกจกครับ ถ้าเป็นแค่คนแคระธรรมดา มาเล่นตลกและก็รักกับคนแคระด้วยกันชื่อโจ ในสุดสองคนแต่งงานแล้วมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง ครอบครัวผาสุกเป็นปกติ วันดีคืนดีโจ้ไปทำงานแถวอยุธยานั่งรถตู้ไปกับคณะ มีคนขว้างก้อนหินเข้าไปในรถตู้ โดนกะโหลกศีรษะของโจ้ตาย จอนทนเลี้ยงลูกด้วยความอุตสาหะและไม่พึ่งพาใคร วันดีคืนดีครับ ลูกกลับจากโรงเรียนมานั่งเล่นกองทรายอยู่หน้าบ้าน รถกระบะ มองไม่เห็นครับเลี้ยวมาทับลูกเขาตายคาที่ วันนี้จอนประกอบอาชีพสุจริตครับด้วยการตำน้ำพริกขายแล้วก็ย้ายที่ไปต่างๆ ไม่มีร้านของตัวเอง มีคนพยายามจะให้ความช่วยเหลือเธอตลอดเวลานะครับ แต่เธอไม่ขอรับความช่วยเหลือ หลายคนอยากเธอไปเล่นหนังและเล่นละคร แต่เธอไม่ไปครับ เหตุผลง่ายๆก็คือว่า ถ้ามันจบละครเรื่องนั้นแล้ว เธอจะขายน้ำพริกต่อไปได้ยังไง แล้วใครจะซื้อ หลายคนพยายามที่จะช่วยเหลือจอน แต่จอนไม่ขอรับความช่วยเหลือ เธอเคยพูดเอาไว้ว่า ไม่ขอรับความช่วยเหลือจากใคร ขอใช้เวรกรรมทั้งหลายให้หมดภายในชาตินี้ คุณผู้ชมครับ ถ้าเรา เปลี่ยนจากมือที่แบขอเขาเป็นประจำ เป็นมือที่กำหมัดขึ้นมาสู้ได้ เราจะไม่มีทางยอมแพ้อะไรในชีวิต คิดจะเป็นนักสู้ ต้องรู้จักกอบกู้ตัวเองครับ